คุณกำลังรับชมรับฟังคืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนเรื่องหลอนๆโดย เฟิร์มครับบำรุงเส้นผมหนวดเครา add ไลน์เฟิร์มนะครับ เห็นบอกว่ามีอีกเรื่องเหรอพี่
ดีเหมือนกันเหมือนเรื่องแต่งเลยแต่แม่งคือเรื่องจริง
ครับ อ๋อ ยังไงอ่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ เอ่อคือบ้านบ้านผมเนี่ยจะมีวัดอยู่วัดหนึ่งอยู่ที่อยุธยา
ครับ
เป็นวัดประจำตระกูลฝั่งคุณแม่ชื่อวัดไผ่นามสกุลคือวัดไผ่โสมนรินทร์คำว่าโสมนรินทร์เนี่ยเป็นนามสกุลของฝั่งทางทางยายไปทางทาง
อืม
ทางเอ่อทางเดี๋ยวนะทางตาเนี่ย
ครับ
เออทางตายายนั่นแหละประมาณนั้นนะครับคือเป็นวัดประจำตระกูลของทางฝั่งคุณแม่เลย
อือฮึ
ก็เราก็จะมีความผูกเชื้อกับวัดวัดที่นี่มากเพราะว่าเป็นวัดประจำตระกูลอย่างที่บอกก็จะมีการทำบุญไปมาหาสู่เจ้าวาดตลอดแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยน้ำท่วมที่อยุธยาท่วมหนักมากอยุธยาถ้าใครรู้จักก็จะรู้ว่าน้ำท่วมอยุธยาจะบ่อยมากในช่วงที่ผ่านมา
ครับ
เอ่อช่วงในสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยอยุธยาน้ำท่วมน้ำท่วมเรื่อยๆ
อืม
ก็มีจังหวะหนึ่งน้ำท่วมครับแล้วโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนวัดไผ่เนี่ยเขาโดนน้ำท่วม แล้วครูใหญ่ผมไปทำบุญผ้าป่าหรือกฐินอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วก็ครูใหญ่โรงเรียนมาเจอกันครูใหญ่เข้ามาทักบอกอุ้ยคุณพ่อบุ้งเนี่ยมาช่วยเหลือ โรงเรียนหน่อยสิเนี่ยโรงเรียนของแม่นะโรงเรียนประจำตระกูลนะมาช่วยเหลือหน่อยเพราะเอิญโดนท่วมหมดเลยเนี่ยน้องๆห้องสมุดเสียหายนู่นนั่นนี่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ผมก็เลยตอนนั้นแบบ ตอนนั้นแบบก็รู้จักพี่ๆในวงการบันเทิงแบบ production house หลายๆที่อะไรเงี้ย
อืม
เออก็เลยชวนแบบพี่มาทำบุญให้กับโรงเรียนเขาไหม จัดกิจกรรมทำกิจกรรมแบบ
ครับ
กีฬาสีให้น้องๆเลยดีกว่า
อืม
น้องๆมีแบบโรงเรียนชั้นป หนึ่ง อนุบาลหนึ่งป หกนะมีไม่ถึงร้อยคนเลยโรงเรียนเล็กมาก แบบเหมือนต่างจังหวัดเลยอ่ะคืออยู่ไม่ไกลกรุงเทพนะครับแต่ว่าโรงเรียนค่อนข้างจะใช้คำว่าใช้คำว่าค่อนข้างต่างจังหวัดเลยอ่ะ
ครับ อืม
เออน้องๆก็แบบไม่ได้ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากอะไรขนาดเนี้ยก็ยังขาดอยู่หลายๆอย่างอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
ครับ
เออพี่ๆในวงการหลายคนก็ก็เออมีทอฟฟี่ละวันนั้นคือสามบาทสิบกับมาเยต้ามาเล่นคอนเสิร์ตด้วยนะ
อืมครับ
คือเออมีถามมีทอฟฟี่เออทอฟฟี่ในเหตุการณ์ผมหลายเหตุการณ์เหมือนกันไหม
ฮะ
ก็คือแบบเออแล้วก็นัดเวลากันว่าเออนัดวันกันว่าจะมาวันเนี้ย อ่าแล้วก็คือผมอะเป็นเนื่องจากว่าผมเป็นพ่องาน ผมเป็นพ่องานผมก็เลยต้องทำการมาจัดพื้นที่ก่อน
อืม
คือกีฬาสีเราวางไว้ว่าเราจะแข่งตั้งแต่เช้าแต่แข่งกันประมาณสักเก้าโมงเช้าเนี่ยเริ่มแข่งแล้วแล้วก็ยาวๆไปจนถึงเย็นๆแล้วก็มีคอนเสิร์ตตอนสักสี่โมงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คิดไว้แบบนั้นนะครับก็แข่งแบบมีวิ่งวิบากกินนู่นกินนี่วิ่งเปรี้ยวเออก็วิ่งกระสอบอะไรน้องๆเราก็จัดกิจกรรมให้อะไรประมาณนั้นมีข้าวกินมีของแจกอะไรแบบเนี้ย
อืมอืม
เออก็ปรากฏว่า ทีมผมต้องมาก่อน เพราะว่าเราเป็นพ่องานเราก็เลยต้องมาจัดพื้นที่ก่อนตั้งแต่ตีห้า
ครับ
คราวนี้พวกผมขี้เกียจตื่นเช้าก็เลยแบบว่าเฮ้ยเราต้องไปนอนว่ะ เราต้องไปนอนที่อยุธยาแล้วก็เดี๋ยวตื่นได้ได้ไม่ไม่ต้องออกจากกรุงเทพเช้าจัดอะไรเงี้ย เออได้แบบออกสักตีห้าหกโมงได้ไปจัดของอะไรเงี้ยก็
อืม
ก็ไปกันตอนเย็น ไปอยุธยาที่นั่งรถตู้ไปอ่ะก็คือเป็นทีมงานผมมีตากล้องสองคน
ครับ
มีเลขาผมกับทอมเป็นเพื่อนกัน
อืม
แล้วก็มีพี่สาวผมไปด้วย อ่าแล้วก็มีเพื่อนผมอีกคนนึงชื่อยอด แล้วก็มีผมแล้วก็มีคนขับรถตู้ก็ไปด้วยกันประมาณนี้
ครับ อืม
คราวนี้ไปก็ ตอนนั้นเราไม่ได้จองโรงแรมครับเราไป walk in เลย <coughs> คือเราไปดูสถานที่ที่นั่นแล้วก็กด Google หาเลยว่าอ่าโรงแรมไหนใกล้ที่สุด
ครับ
ก็ไปเจอเกสต์เฮาส์อยู่ที่หนึ่งอยู่ใกล้มาก อ่า ผมจำชื่อไม่ได้อ่าก็ไม่เอ่ยแล้วกัน
อือฮึ ครับพี่
นั่นแหละก็แบบว่า นึกนึกนึกภาพโครงสร้างของของห้องเขานะครับเขาจะเป็นตึก แล้วไอ้ตึกเนี้ย คือเป็นตึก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 เป็นตึกชั้นเดียวเป็นเหมือนบ้านแล้วกันบ้านชั้นเดียวแต่ว่าบ้านเนี่ยจะเป็น
อืม ครับ
สี่ห้องเนี่ยติดกันสี่เป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมสี่สี่ห้องติดกันเป็นสี่เหลี่ยมหมายความว่า ประตูเข้าได้ทุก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 ทาง คือประตูห้องแต่ละห้องอ่ะสี่ห้องเนี่ยจะอยู่คนละทิศเลยคือถ้าเป็นนาฬิกาก็ประตูอยู่เที่ยงบ่ายสามหกโมงเก้าโมงนึกออกไหมเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ
อืม อานึกออกครับอือฮึ
อ่าแล้วห้องติดกันหมดแต่ชั้นเดียว
ครับ
เราก็ไปเช็คอินกันก็คือนอนก็คือผมได้นอนกับพี่สาวห้องหนึ่ง
อืม
เลขาผมนอนกับทอมห้องหนึ่งไอยอดเพื่อนผมนอนห้องหนึ่งตากล้องสองคนนอนห้องหนึ่ง
อา
พี่คนขับรถตู้นอนอีกหลังหนึ่งโครงสร้างเดียวกัน
ครับ ครับ
ทีนี้ภาพก็คือว่า ตอนที่เดินเข้าไป ตอนที่จอดรถแล้วพวกเราลงรถปุ๊บแล้วเดินเข้าไปจะเปิดประตูห้องนอนก็คือต้องต้องเดินอ้อมกันไปใช่ไหมก็เดินอ้อมกันผมเนี่ยผมเนี่ยในฐานะที่เป็นหัวหน้า
อือฮึ
กูเอาห้องใกล้สุดหมายถึงว่าลงปุ๊บรถตู้เนี่ยห้องหน้าผมเนี่ย
อืม
คือห้องผมเลย
ครับ
คือห้องผมเลยห้องผมเลย เออปรากฏว่า ไอ้ยอดเนี่ยมันเดินอ้อมไปห้องข้างหลัง ห้องข้างหลังผมห้องตรงข้าม
อ้อ
มันคือผมไม่มีปัญหาอะไรผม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 ลงรถปุ๊บเจอประตูห้องปุ๊บผมบิดลูกบิดปึ้งเปิดประตูเข้าไปลากกระเป๋าเข้าไปพี่สาวเข้าไปไม่มีปัญหา แต่ยอดเนี่ยเดินเข้าไปข้างหลังยอดจับลูกบิดปุ๊บยอดบิด ปุ๊บ ล็อก ยอดก็เดินมาหาบอกเฮ้ยห้องกูไม่เปิดไม่ได้ว่ะล็อกว่ะ เหรอเอามึงก็ตามเด็กนี่ผมก็เลยเดินไปดูเพราะว่าผมคิดว่ามันต้องเปิดอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมก็เลยเดินอ้อมไป
เออ
แล้วก็เอามือจับลูกบิด
ครับ
แล้วบิด บิดแบบธรรมดาเลยปึ๊บ
อืม
เข้า เข้าได้ ไอ้ยอก็แบบเฮ้ย ตะกี้กูบิดเต็มที่เลยกูกูบิดกูจับบิดหลายทีเลยแม่งไม่เข้า
อ้ออ้อ
ไม่เปิดผมก็ก็ก็เรียกก็เปิดแล้วที่ไหนมึงอะไรของมึงเนี่ยอะไรอยู่เนี่ยเออก็เลยเข้าไปนอน ก็อ่าเลขาผมก็ทอมก็เข้าไปห้องซ้ายห้องซ้ายจากห้องผมตากล้องสองคนก็เข้าไปห้องขวาติ๊กการ์ตูน ก็ ตอนประมาณสักเราก็นัดกันว่าสักประมาณ สองทุ่มเราถึงประมาณทุ่มหนึ่งทุ่มนิดๆครับเราบอกสักสองทุ่มแล้วกันเดี๋ยวเราประชุมงานกันหน่อย
ครับ
อ่าวางแผนงานนิดนึงอะไรเงี้ย
อืม
ก็ไปไปเจอกันที่ห้องตากล้องแล้วกันไปรวมที่ห้องตากล้อง อ่าก็ไม่มีอะไรก็ผมก็ไปประชุมงาน ก็เดินไปพี่สาวผมก็นอน คือเขาไม่เขาไม่เขาไม่ต้องมายุ่งอะไรอยู่แล้วเขาก็มาแค่ช่วยเหลือเขาก็แบบอ่ะฉันอยู่ในห้องแล้วกันอะไรเงี้ย
อืม
ในในห้องเนี่ยที่สภาพห้องเกสต์เฮาส์ต่างจังหวัดก็คือเข้าไปเนี่ย จะมีเตียงที่เป็นแบบเหมือนไม้สีเข้มๆน้ำตาลน้ำตาลเข้มๆอ่ะ
อ่า
<coughs> อ่าแล้วก็มีฟูก
ครับ
นั่นอ่ะมีมีเตียงอย่างนั้นหนึ่งอันแล้วก็จะมีเป็นโต๊ะเครื่องแป้งที่เป็นไอ้ไม้เข้มๆเหมือนกันแล้วก็จะเป็นเก้าอี้ที่มีล้ออ่ะที่ที่มันซุกอยู่ใต้โต๊ะเครื่องแป้งแล้วมันลากออกมานึกออกไหมฮะ
อืม ครับ
เออตามต่างจังหวัดอ่ะก็ลากมาก็อย่างนั้นก็มีโต๊ะอย่างนั้นแล้วก็มีห้องน้ำ คือห้องมีแค่นั้นเลย ไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นเลยแล้วก็มีแค่แค่แหละมีไฟอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้ผมก็ จังหวะที่เดินไปห้อง ห้องห้องตากล้องสองคนก็คือมีผม แล้วก็มีไอ้ยอดเดิมจากห้องของมัน ก็คือแล้วก็มีตากล้องสองคนอยู่ในห้องก็คือผมเอาเอกสารมาชมก็คือไพ่ชุดหนึ่ง
อืม
ก็คือไปเล่นไพ่เล่นไพ่รอ
อ่า ครับ
เล่นไพ่นั่นแหละครับผม ก็ ในขณะที่กำลังไอ้เลขากับทอมมันก็ไม่มาเพราะว่าอยู่ห้องเขาไม่เป็นไรอะไรครับขณะที่กำลัง จะแจกไพ่อยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงกรี๊ด กรี๊ด แล้วก็วิ่งมาก็เป็นเลขาผมวิ่งมา
อ๋อ
เฮ้ยอะไรอ่ะ วิ่งมาเคาะประตูเฮ้ยเปิดเปิดเปิดเฮ้ยอะไรอ่ะ จิ้งจก ไอ้ห่าเอ้ย
โธ่ จิ้งจกอืม
จิ้งจก
ครับ
จิ้งจกแต่ว่า คือ แอร์ของไอ้เกสต์เฮาส์เนี้ยมันเป็นแอร์รุ่นรุ่นไหนผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นรุ่นแบบ มันเหมือนมีไอ้เป็นเป่าเป่าเป็นแบบเหมือนแบบ เป็นไอ้พัดลมหมุนๆน่ะ
อ๋ออ่า
มันมันแบบเหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะ เขาเขาเรียกอะไรวะจำชื่อไม่ได้อะไรวะที่มันแบบเป็นหมุนหมุนลูกลูกข้างในเป็นหมุนหมุนน่ะ
เหมือนมอเตอร์แล้วมันมีจะมีหมุนกลมๆเป็นอันยาวๆอือหืออือหือ
เออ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 อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นน่ะอย่างนั้นน่ะแล้วจิ้งจกแม่งเข้าไปในนั้นน่ะ เละฮะ
อ๋อมันก็ถูกปั่นออกมา
แล้วถูก ถูกปั่นออกมาที่เตียงฮะ
อืม ครับ โอ้โห
ก็คือแบบโอ้โหแม่งแบบเฮ้ย แม่งก็คือก็ไปตามเด็กมาเปลี่ยนโอ้โหก็แบบคือก็ก็เป็นเป็นผมผมก็กรี๊ดเหมือนกันแหละแต่นั้นกูก็ไม่ไหว
โอ้โห
โอ้โหเฮ้ยอย่างนั้นเลยวะ
อ่า
เออแม่งก็แบบก็อ่ะก็ก็ไปเอาผ้าปูมาเปลี่ยนเด็กมาเปลี่ยนให้ก็ไม่เป็นไรอ่ะมึงก็กลับไปนอนเลยค่ะกลับไปนอนไม่เป็นไรอ่ะก็ ผมก็เล่นไพ่กัน
ครับ
ผมก็คือเล่นไพ่เนี่ยนึกนึกภาพนะฮะไอ้ยอดเนี่ย ตัวมันใหญ่มันขึ้นไปนอนที่เตียง
อืม
เอาปลายเท้าเนี่ยมันนอนราบเลยเอาปลายเท้าเนี่ยไว้ตรงหัวเตียง
โอเค
แล้วก็เอาเอาหัวมันเนี่ยมาทางมาทางข้างล่าง
อืม
เพราะว่าเราเราแจกตรงนั้น ส่วนไอ้ปิ๊กเนี่ยนั่งอยู่บนเตียงอีกฝั่งหนึ่งส่วนตูนเนี่ยนั่งที่พื้น
ครับ
ตากล้องสองคนผมเนี่ยเนื่องจากผมเป็นเจ้ายศใหญ่สุด
อา
ผมลากผมลากเก้าอี้จากใต้ใต้โต๊ะเครื่องแป้งอะที่มีล้ออะลากมาคือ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 
ครับ
มาตรงปลายเตียงแล้วผมก็นั่งเก้าอี้แล้วก็แจกบนเตียงตรงนั้นนึกออกใช่ไหมฮะ
อืม นึกออกครับ
อ่าเออก็แจกไปปึ๊บ คราวนี้ เล่นๆไปสักห้าหกตามั้ง กำลังสับสับไพ่อยู่แจกกำลังแจกไพ่อยู่ปึ๊บ ได้ยินเสียง จากห้องน้ำ เป็นเสียงแบบ เป็นเสียงน้ำจากฝักบัว
เออ
อยู่ๆก็เหมือนแบบมีคนเปิดแรงสุดอะแล้วน้ำมันพุ่งลงพื้นพื
โอ้โฮโอ้
แล้วก็ แล้วก็ปิดแบบฉับพลันฟุบนั่นก็ขาดหายไปประมาณสัก สามสี่วินาทีอะ ฟุบ
ครับ
มันแบบมันมันได้ยินเลยแหละเพราะประตูเปิดอยู่ประตูห้องน้ำเปิดอยู่มันก็ได้ยินอะแต่แบบว่าไม่มีใครเห็นเพราะว่า มุมมันจะไม่ได้กับตรงเตียงไง
อืม
มุมมันจะไม่ได้มันจะแบบบังอยู่ ผมก็แบบผมนั่งหันหลังให้ห้องน้ำพอดีผมก็แบบ ด้วยความที่เรายศใหญ่สุด เราก็เลยบอกว่า ปิ๊ก มึงไปดูดิ ก๊อกมันปิดไม่สนิทปะวะ
เออ
ปิ๊กมันก็เนื่องจากปิ๊กเป็นลูกน้องของผมเนอะ
ครับ
ปิ๊กก็ตอบกลับมาว่า พี่ไปดูเองสิผมลุ้นไพ่อยู่
อ้าว เออ เอา <chuckles>
คือคือตอนนั้นอะในใจอะมันไม่ใช่เรื่องนี้หรอก
อะฮะ
แต่ในใจทุกคนมันแบบว่า อะไรวะ
อืม
มันคืออาเฮียอะไรวะมันคือคำนั้นมากกว่า
อืม อืม
ก็ไม่เป็นไรก็เบอร์เบอร์ไปก็ลืมลืมไปเบอร์เบอร์ไปผมก็เล่นต่อ สักอีกสักสองสามตามั้ง แม่งมาอีกฮะ เสียงน้ำลงที่พื้นอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เหมือนมีคนเปิดแล้วน้ำแม่งพุ่งลงพื้นแบบมันไม่ได้มันไม่ได้ติ๋งติ๋งด้วยแต่มันพุ่งแบบเหมือนเปิดสุดอะแล้วแม่งกระแทกพื้นแบบ แล้วก็ปิดโดยฉับพลันฟุบ ผมก็ คืออันนี้เป็นสัญญาณเลยเหมือนรู้กันน่ะ
อา
ไม่มีการพูดถึงเลยนะไม่มีใครพูดเลยนะว่าไอ้เฮ้ยผีหลอกเฮ้ย ไม่มีใครพูดหรือว่าแบบเฮ้ยยังไง ผมก็แบบว่าอ่ะตาสุดท้ายนะอ่ะมาจะเท่าไหร่ก็ว่าไป <laughs> คือ เหมือนเหมือนปิดประชุมอ่ะ
อาหูทวนลมไปอืม
เหมือนปิดประชุมจริงๆอ่ะ เออหูทุลมอ่ะแบบอาตาท้ายนะก็เคลียร์เลยเคลียร์นั้นเลยแล้วผมก็เดินออกนอกห้องไปเลยยอดก็เดินกลับไปเลี้ยวกลับไปนอน ผมก็เดินเข้าห้องเว้ย เดินเข้าห้องไปปุ๊บเสร็จ จังหวะที่เราเปิดประตูมันจะมีเสียงก๊อกแก๊กแก๊กหน่อยใช่ไหมฮะ
ครับ
ประตูมันไม่ค่อยดีมันก็แบบสไตล์แบบดังๆหน่อยลูกบิดไม้ๆอะไรเงี้ย พี่สาวผมนอนหลับไปแล้วปิดไฟแล้วก็งัวเงียเงียตื่นขึ้นมา แล้วก็ต่อว่าผม ต่อว่าว่า ถ้าพรุ่งนี้ก็งานเช้านะ แกจะลากแกจะเล่นอะไรกันเสียงดังวะเนี่ย
อืม
ผมก็ คือวงไพ่ผมเนี่ยถือว่าเป็นวงไพ่ที่แบบโคตรสุภาพเลยเล่นกันไม่มีเสียงดังเลยไม่มีโวยวายเลย
ครับ
พอเล่นกันแค่แบบว่าห้าบาทมันไม่แบบต้องลุ้นอะไรขนาดนั้นนะ
อาๆๆ ครับ
ก็เลยแบบเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงดังอะไรไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีเสียงเลยเงียบๆเลย ก็แกลากเก้าอี้อะไรเนี่ยตั้งแต่ไปแล้วเนี่ยยังไม่หยุดเลยเนี่ย
เหรอ?
โอ้ฉันนอนไม่ได้เลยนะ
เออ
ผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวลากอะไรลากเก้าอี้อะไร ก็นี่เก้าอี้เนี้ย ก็เลยเปิดไฟจริงจังเลยเปิดไฟคุยเลยเปิดไฟปึ้มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก้าอี้ไหน ก็นี่ไงเก้าอี้นี่ไงก็ชี้ไปที่ไอ้เก้าอี้ ไอ้เก้าอี้ใต้ โต๊ะเครื่องแป้งอ่ะที่ลากออกมาเออผมก็เลยลากมาผมบอกว่าไหนเสียงนี้เหรอลากมาปื้อปื้อปื้อคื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 อพี่บอกเออเนี่ย
ใต้โต๊ะเครื่องแป้ง อืม
ก็แกลากไม่หยุดเลยเนี่ยฉันนอนไม่ได้เล่นอะไรกันวะ ผมคิดในใจ อืม เดี๋ยวก่อนกูลากทีเดียวคือผมลากแค่ประมาณเมตรนิดๆเองนะ
เออ
มันแค่ไม่ถึงไม่ถึงสองสามวิอ่ะ
เออ
คือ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 ถึงละแต่พี่สาวผมความหมายแม่งคือ ลากไม่หยุด
ลากทั้งคืน อืม
ลากทั้งคืนเสียงแม่งทะลุจากห้องจากห้องผมอะจากจากห้องไอ้ปิ๊กอะห้องห้องตากล้องอะ
ครับ เออ
ทะลุเข้ามาถึงห้องพี่สาวผมที่มันอยู่ติดกันใช่ไหมมันอยู่ติดกันนะ
ครับ
ทะลุไม่หยุดอะลากไม่หยุดอะ จนพี่สาวนอนไม่ได้จนต้องลุกมาบ่นผมอะแบบผมก็แบบอืมอะไรวะ แต่ผมไม่พูด
เออ
ผมยังไม่พูดว่าผมลากแค่ทีเดียวผมก็บอกเอาเหรอเฮ้ยกูลากแค่ทีเดียวผมพูดแค่นี้แล้วมันก็เบอร์เบอร์แบบก็เงียบเบอร์เบอร์ไปผมแต่ผมเริ่มไม่ไม่ค่อยดีละ
ครับ
ผมเริ่มแปลกๆก็ คราวนี้พอจบตรงเหตุการณ์นั้นก็ไม่เป็นไรผมก็นอนคืนนั้นก็ไหว้พงไหว้พระปกติ ก็หลับไป ตื่นเช้ามาก็ หกโมงเช้าเราก็ไปที่โรงเรียน จัดกิจกรรมนู่นนั่นนี่ก็
อืม
อ่ามีใครน้องๆกันไปก็ทุกอย่าง happy ไม่มีปัญหาครับวงมาเยนต้าสามบาทสิบก็เล่นคอนเสิร์ตก็ทุกอย่าง happy น้องๆก็เต้นกันสนุกสนาน อะไรแบบนั้น
ครับ
จน จนขากลับเก็บข้าวของช่วงประมาณสัก ห้าโมงเย็นเสร็จงานห้าหกโมงเย็นก็เก็บของทุกอย่างเคลียร์รถตู้ของพี่ๆใน ที่มาร่วมงานจากหลายๆบริษัทเขาก็กลับของเขาไปเราก็กลับของเรา ในรถก็มีสมาชิกท่านเดิมนั่นแหละพวกเดิมมาอยู่กันหมดเพราะต้องกลับไปส่งทีละคน ก็ปรากฏว่าไอ้ขากลับอ่ะก็เป็นเรื่องที่ทอล์กกันในรถกันแบบสนุกปากเลยอ่ะ
เออ ๆ
มันต้องคุยอยู่แล้วอ่ะไอยอดก็แบบเฮ้ยลูกบิดกูบิดแล้วแม่งปิดจริงๆ
ครับ
กูบิดแบบบิดแบบเน้นๆเลยอ่ะยอดตัวใหญ่กว่าผมมากยอดสูงประมาณร้อยแปดสิบห้าตัวใหญ่มาก
โอ้โฮ
เออตัวใหญ่มากแล้วแล้วยอดแบบบิดแบบไม่ออกอ่ะว่าแบบเฮ้ยกูบิดจริงๆกูไม่โม้
อ้อ
แต่ผมไปแม่งบิดง่ายๆเลยเพราะ ไอ้นั่นก็จิ้งจกไอ้เลขาผมก็คุยกับทอมจิ้งจกแม่งยิงแม่งแบบเข้าไปยังไงวะ
อืม
ห้องน้ำก็เคลียร์ในห้องก็เคลียร์เลยอะสรุปยังไงวะมึงเข้าไปดูเปล่าห้องน้ำเป็นไง ไม่ได้เข้าพี่ไปอาบที่วัด <laughs> แม่งไม่ได้เข้าห้องน้ำไม่เข้าห้องน้ำเลยเข้าห้องน้ำกันเลยคือแบบ
ไม่เข้าเลย เอ อ
เออแล้วผมก็ลากเก้าอี้ก็แบบพี่สาวผมก็ยังยืนยันล้อเสียงเสียงแข็งว่ามึงลากอะไรอย่างเงี้ย
ครับๆ
คือแม่งแบบไอ้เหี้ยแม่งไงวะก็คุยในรถนะคุยไปคุยมาคุยน่ะแม่งสายเอเชียอยุธยาคุยกรุงเทพอ่ะ
ครับ
จนก็เริ่มลงเริ่มลงเริ่มลงทีละคน ผมกับพี่สาวเนี่ยหลังสุดท้ายเพราะบ้านไกลสุด
เออ
ปรากฏช่วงที่เราจะถึงบ้านก็ ก็ช่วงถึงบ้านแหละก็ก็กำลังกำลังจะถึงละพี่คนขับรถติดอะไรเงี้ยพี่คนขับเขาก็หันมาคุยโอ้เมื่อคืนเจอคือเขาก็ฟังตลอดทางแหละโอ้เมื่อคืนเจอกัน เรื่องอย่างนี้เลยเหรอฮะเนี่ย โอ้เจอกันหมดเลยเหรอฮะ แล้วใช่พี่เจอกันเนี่ยก็คุยคุยแล้วเออผมก็เจอครับ
อ้าว
พี่ของตู้บอกผมก็เจอครับ
เออ
ไอเราก็เฮ้ยเจอไงพี่ ก็ผมส่งมากุ้งเสร็จปุ๊บผมก็ขับไปเข้าไปอีกห้องเข้าไปอีกหลังนึงก็จอดรถข้างๆแล้วก็ เข้าไปนอนก็อาบน้ำก็ เปิดทีวีทิ้งไว้ แล้วก็ปิดไฟ แล้วก็นอนก็คุมโปงนอนปกติครับ แล้วไงพี่เขาก็ แล้วผมนอนอยู่ก็ หลับไปแล้วล่ะ อยู่ๆเหมือนมีคนมาสะกิดขา
เออ
สะกิดตึ๊กตึ๊กตึ๊ก เขาก็เลยเลิกผ้าห่ม เลิกผ้าห่มออกมาดูเปิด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 หัวออกมาเขาก็เปิดหัวมาเขาว่า เนื่องจากว่าในห้องมันมีแสงทีวีเนาะ
ครับ
มันก็แบบมันก็พอเห็นน่ะกระทบกระทบอ่ะ เขาเห็นผู้หญิงนั่งอยู่ปลาย
โอ้โฮ
ปลายเท้าเขา
อืม
นั่งนั่งหันหลังให้นะฮะหันหลังให้ปลายเท้าเขาปลายตีนเนี่ยก็คือนั่งหันหน้าไปทางนึงหันหลังให้เขาขาขาของเขาเนี่ยห้อยลงไปข้างล่างนึกออกใช่ไหม
เออ นึกออกครับ
นั่งแค่ก้นอยู่บนนั่งอยู่แค่ก้นอยู่บนอยู่บนเตียง เขาก็ เขางงเยียวเยียเขา แต่เขาบอกว่าคนพี่ขับรถตู้เขาบอกเขาไม่กลัวผี เขาไม่กลัวผีครับเขาสงสัยว่าใคร
เออ
เขาสงสัยว่าใครเขาเลยถามไปบอกว่าเออ โทษครับใครครับ
เออ
ผู้หญิงคนนั้นก็หันหน้ามาฮะ แต่ที่ ที่ต้องจดจำเลยคือ เขาหันมาเนี่ยลักษณะคือเขาหันมาแต่ แต่หัว
โอ้โฮ
ตัวเนี่ยอยู่ที่เดิม
ครับ อืม
คือหันมาเลยร้อยแปดสิบเลยหัวเนี่ยร้อยแปดสิบเลยแต่ตัวเนี่ยไม่กระดิกเลยตัวไม่บิดเลยตัวอยู่ที่เดิม
เออ
เออแล้วก็พูดว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คนขับรถเห็นแบบนั้น พี่เขาเอาผ้าห่มคลุมคลุมหน้าเขาเหมือนเดิมครับ
เออ
แล้วคิดในใจเขาบอกผมว่าเขาคิดในใจว่ากูจะนอนมาทำไมเขาเขาไม่กลัวด้วยนะ
เหรอ
แต่เขาคิดว่ากูจะนอนกูนอนมาทำไมใช่ที่เราบอกว่าทุกคนไม่กลัว
โอ้โห
แล้วสักพักเขาก็รอ take time แป๊บหนึ่งนะฮะ เขาบอกว่าเขาลองเปิดผ้าดูทีน่าจะไปแล้ว
โอ้โห
น่าจะไปแล้วเขาก็เปิดเขาก็เปิดผ้ามาปรากฏ
เออ
ยังอยู่ที่เดิมฮะแล้วก็หน้ายังหันมาเหมือนเดิม แล้วก็ยิ้มให้ด้วย ยิ้มให้นิดนึงด้วย
เออ
เออแล้วก็ พี่ขับรถตู้เขาเลยบอกเขาก็ เขาก็คุมผ้าอีกที แล้วเขาก็คิดในใจแบบ เขาเหมือนผมเลยอ่ะ เขานับหนึ่งสองสามในใจเหมือนผมเลย
แล้ววิ่ง
เออเหมือนเรื่องอะไร เขาไม่วิ่งฮะอันนี้เขาเขารุ่นใหญ่กว่าผมนะ
อ่าอ่าอ่า
เขาหนึ่งสองสามแล้วนึกภาพนะฮะ นึกภาพว่าเหมือน เคยเห็นรถ chopper ที่แฮนด์สูงสูงป่ะ
อ่าโอเค
แฮนด์สูงสูงที่เราล้อกันว่าเหมือนเหมือนกอริลลาอะไรเงี้ยที่แบบแฮนด์สูงสูงอ่ะแล้วแขนต้องชูอ่ะ
ครับ ครับ อ่า
เขาชูแขนขึ้นแบบนั้นฮะแต่ในมือเขาถือผ้าห่ม
โอเค นึกออก
เป็นฉากเป็นฉากกั้น เขาถือผ้าห่มเป็นฉากกั้นแล้วก็ค่อยกระดึบตัวออกไป นึกนึกภาพตาม
ครับ
เขาถือผ้าห่มเป็นฉากกั้นและกระดึบตัวออกไปเปิดประตู
เออ
เปิดประตูออกไปแล้วผมก็ถามว่า แล้วพี่ออกมาทำอะไรอ่ะ ผมล้างรถฮะ ผม ผมล้างรถตอนตีสามครึ่ง
ล้างรถเหรอพี่โอ้โห
ล้างรถ
อืมอืม
ล้างรถตอนตีสามครึ่งถึงว่าวันนั้นโอ้โหตอนเช้ารถตู้นี่สะอาดเอี่ยมกริบ
อืม ไม่ละแล้วแล้วพอล้างเสร็จแล้วเขาไม่กลับมานอนเหรอพี่
ไม่เข้าอยู่ในรถเขาอยู่ในรถ
โอ้โหเออเออ
เขาอยู่ในรถ
คือเข้าใจลมนะ
เป็นใครใครเป็นใครใครจะเข้าอะฮะเป็นใครใครจะกลับไปนอนฮะ
อ๋ออ๋อ อ๋อ
เขาแบบเขาก็บอกเขาไม่เคยเจอเขาเพิ่งเคยเจอเนี่ยเขาบอก เขาก็ อันนี้ต้องบอกว่า โฟร์ ดี นะ โฟร์ ดี เอ็กซ์ เลยนะเขาบอกว่าโหดโหดมากเหมือนกันคือมาแบบมา
ครับ อืม
โฟร์ ดี เอ็กซ์ เลย
ฮะ
แล้วนั้นรถตู้สะอาดจริง รถตู้สะอาดจริงแล้วผมบอกเลยว่า เรื่องนี้เรื่องจริง
อ๋อ
ไม่มีการแต่งเติมเลยนี่คือร้อยเลย
โอ้โห
นี่คือร้อยเลยแล้วก็สรุปว่าวันนั้นเนี่ยพอพอเราไปทำกิจกรรมเนี่ยผมก็ได้แบ่ง ก็ได้รวบรวมเงินไปซื้อสังฆทานให้เขาด้วย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ที่วัดเลย เออไปตบสังฆทานให้เขาด้วย
ฮะ คือ อ่ะตอนเนี้ยที่เรามาคุยกันน่ะโอเคแหละอ่ะถ้านึกภาพวันนั้นเราอาจจะยิ้มมุมปากหรือว่าขำไปด้วยแต่วินาทีนั้นไม่ขำแน่นอนฮะ เพราะว่าคือ
โอ้โหผมอืม
ถูกถูกไหมพี่เราเราเราณวินาทีนั้นคงขำไม่ออกอ่ะด้วยความที่พี่รถตู้เขาไม่กลัวผีด้วยซ้ำไปแต่ว่าคือเข้าใจอารมณ์หมายความว่าเอาเอาผ้าห่มมาปิดเพื่อที่จะไม่ได้ไม่ต้องเห็นเขาอ่ะแล้วก็ค่อยๆออกไปอ่ะ
เออมันเป็นจังหวะ เขาฉลาดนะเขาฉลาดนะเขาเขาถือผ้าห่มแบบกั้นเป็น
นึกออกไหม โอ้
partition แล้วออกอ่ะแล้วไม่ต้องเจออ่ะ
พี่ผ้าแล้วถ้าสมมติอะ
แต่คุณ
ถ้าสมมติเขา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 กั้นอยู่อะ แล้วมีมือมือหนึ่งมาดึงลงมาจะทำยังไงอะ
เออ
นึกออกป่ะเฮ้ย
โอ้ย
โอ้โห
ไม่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นผม ถ้านับหนึ่งสองสามแล้ววิ่งไปอันนั้นไม่ใช่บ้านผมผมเลยไม่รู้ตำแหน่งประตูที่ถูกต้องนะเราก็ไม่ชัวร์ไง
อ่าอ่าอาจจะวิ่งมั่ว
แต่คือการเออแต่การกระดึบโดยที่มีผ้าห่มบังแล้ว
อืม
แล้วไปเถอะหาประตูแล้วเนี่ยอันนี้ถือว่าชาญฉลาดถือว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ยอดเยี่ยมมาก
อ่า ตั้งสติได้ดี
คือจะ จะดึงฟูกขึ้นมาก็หนักไปเดี๋ยวทางนู้นก็จะหัวเข้ามาเมกก็หนักไปเออผ้าห่มเนี่ยใกล้ตัวสุดแล้ว
แต่จริงๆผมว่าผมว่าดวงวิญญาณนั้นเขามีเขาเขาเขามีเขาเรียกอะไรสัมมาคารวะนะ
ก็ถือว่าเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
สวัสดีค่ะด้วยอ่ะ เรียบร้อยเออโอเคเรียบร้อย
เออ เรียบร้อยแล้วก็แล้วก็ไม่ได้มาไม่ได้เขาบอกว่าไม่ได้มาเละไม่ได้มาเละมาโอเคเลยแต่ว่าแค่ว่าการกลับมาทักทายเขาทำไมมึงไม่บิดตัวกลับมาด้วยแค่นั้นเอง
อืม
คือถ้าเขาบิดตัวมาสวยๆอาจจะแบบอาจจะได้คุยกันก็ได้ค่ำคืนนั้นผมไม่แน่ใจ
อืมอืมอืม
แต่นี่คือเขาเขามาแค่คอไงก็เลยแบบเอ๊ะยังไงวะ
ครับ ฮะนั่นคือประสบการณ์สองเรื่องที่พี่พากุ้งไปเจอเจอมาเนาะนะฮะแล้วก็
ครับ
วันเนี้ยเราผมผมผมรู้สึกฟังไปยิ้มไปทั้งสองเรื่องเลยนะเอาจริงๆนะผมรู้สึกฟังไปแล้วก็ยิ้มไปด้วยความที่เอ่อ ในในการเจอผีเนาะพี่มันไม่มีหลักสูตรในการเจอว่าต้องเป็นแบบนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าถูกไหมฮะบางคนอาจจะเจอแบบนี้เนี่ยผมว่าเพิ่งเคยได้ยินนะว่าผีหันมาแล้วก็พูดสวัสดีค่ะแล้วก็แถมยิ้มให้ด้วย
อืม เออ
อันนี้เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันนะฮะแต่ว่าแต่ว่าวินาทีนั้นน่ะโอเคด้วยความที่พี่รถตู้เขามีสติแล้วก็เชื่อว่าออกมาตั้งแต่ห้องตอนตีสามแล้วก็ล้างรถ
เออ
ไม่รู้ล้างไปถึงกี่โมงเอางี้ดีกว่า <laughs> ล้างจนสะอาดอ่ะ
คือ
เออ
เข้าใจเขาอะว่าออกมาแล้วคือกลับกลับเข้าห้องไม่ได้อะแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงด้วยจะไปนอนห้องใหม่ก็จะตามมาหรือเปล่า
ก็ใช่อะสิ
ต้องคุยอยู่รถตู้แล้วกันในรถตู้กูก็มีเครื่องรางของขลังระดับนึงก็คงไม่มาหรอกนอนรถตู้แม่งเลยอะไรเงี้ย
safe สุด safe สุด
เออ
นะฮะโอเคพี่พากุ้งวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆนะครับที่พี่พากุ้ง มามาเล่าเรื่องผีให้พวกเราฟังกัน
ไม่มีปัญหาครับได้เลยครับก็แต่แต่เน้นย้ำนะฮะว่าเรื่องที่เล่าเรื่องจริงหมดอันนี้ของจริง
ครับ
แล้วก็แล้วก็สไตล์การเล่าผมอาจจะ อาจจะดูแบบครื้นเคงอาจจะไม่น่ากลัวร้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็นั่นแหละมันก็ อยากจะถ่ายทอดในมุมที่ผมเป็นแบบนั้นแหละใช่
สนุกครับพี่สนุกครับสนุกครับนะครับแล้วก็ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พี่เป็น เอฟ ซี ของน้องออกแล้วก็เมื่อกี้ตอนที่ผมนั่งฟังพี่เล่าเรื่องผมนึกออกแล้วผมเจอพี่ที่งานคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตหนึ่งครับเป็นเหมือนการเปิดตัวแถลงข่าวอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วตอนนั้นพี่ผ้าเนี่ยมาเป็นพิธีกรกับพี่สนุกเกอร์
อืม อ๋อครับครับครับ
แล้วพี่เล่นมุกนี้กันผมยังจำได้จนถึงทุกวันนี้นะ มุกที่ไม่รู้พี่ผ้าหรือพี่พี่สนุกเกอร์พูดนะอ่าเป็นมุกเกี่ยวกับตู้ลำโพง
เออ
ตู้กีตาร์อะไรอย่ามาแซวแล้วอีกคนก็เล่นบอกว่าอย่ามาฮาอะไรประมาณเนี้ย
เออ อ๋อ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 ยี่ห้อยี่ห้อยี่ห้อกลอง
จำ ถูกต้อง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 ผม
เออยี่ห้อกลองบอกมุกมุกไม่ไม่ได้อย่ามาฮาอะไรอย่างงี้เออ
ถูกถูกถูกต้องผมจำได้ถึงทุกวันนี้เลยครับเนี่ยแล้วก็ติดตามผลงานพี่พากุ้งนะแล้วก็รวมไปถึง
ครับ
มาเจนต้าโอ้ย ดนตรีผมชอบนะพี่โจมือกลองป่ะ
อ่ามียุคหนึ่งครับยุคหนึ่งพี่โจมาตีให้ยุคหนึ่งใช่
อ่ะ พี่โจมาตีให้ตอนนั้นผมเป็นรุ่นน้องพี่โจแล้วก็ตอนนั้นพี่โจตีมาเจนต้าใช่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 
โจดรัมโจดรัมอ่ะ ประธานกลองใช่ครับใช่ครับ
นะครับ พี่ผ้าก่อนจะวางสายฝากพี่ผ้าฝากผลงานหน่อยครับว่าติดตามได้ทางไหนอะไรยังไงบ้างครับ
เอ่อตอนนี้ก็มีรายการทีวีก็ดูได้นะครับทีเด็ดลูกหนี้ช่องสามเนอะสปอร์ตกูรูช่องสาม
อืม
มีเอ่อไม่หาให้เตะช่องอมรินทร์นะครับ
ครับ
แล้วก็มีช่อง YouTube ผมเนอะชื่อพระกุ้งมาเจนต้าก็จะเป็น ผมพูดเอ่อทำทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของเกมคลาสสิกเกมเก่าพวกยุคตลับแต่มีคอมอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ผมมาเล่นผมมาเล่นเกมแบบเล่นจริงจังแบบเล่นให้จบอะแล้วก็เฉลยแบบทุกทุกขั้นตอนแบบที่เราเคยค้างคาเมื่อสามสิบยี่สิบสามสิบปีที่แล้วอะไรเงี้ยแต่เราไม่เราไม่เคยเล่นจบ
ครับ
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยผมมีผมสะสมสำหรับเกมเยอะก็เลยคิดว่าเฮ้ยเอามาเล่นให้จบดีกว่า
อืม
ก็เลยทำเป็นช่องขึ้นมาใช่ทำเป็นช่องขึ้นมาก็มาเล่นเป็นชื่อรายการแงะล็อกเกอร์นะครับแงะภาษาไทยแล้วก็ล็อกเกอร์ภาษาอังกฤษลองลอง search ดูใครอยาก ดูเกมเก่าแบบที่คุณแบบเคยเล่นแต่คุณไม่เคยจบอะไรเงี้ยลองเข้าไปดูแล้วกันชื่อรายการแงะล็อกเกอร์
ได้ครับ
ประมาณนั้นครับแล้วก็ตอนนี้ก็เตะบอลการกุศลด้วยค่ะอารามบอยไปเรื่อยเปื่อยฮะเชิญไปไหนก็เตะได้ที่นั่นเนี่ยเตะได้หมดเลย
อ่า โอเคพี่วันนี้กราบขอบพระคุณมากๆนะครับพี่พากุ้ง
ขอบคุณมากครับ
ได้ครับขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฟังผีแบบสดๆได้ที่ช่องคืนเผาผี Ghost Night ทุกวันพฤหัสและศุกร์ตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไป